ขอบคุณวันทูทีโซครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เพลงกันหน่อยนะครับ เป็นซิงเกิลใหม่เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว ถ้าจะถามกันจริงๆเป็นอย่างไรทำไมยังเฉยเมย รักทั้งรักเธอทั้งใจให้หมดเลยไม่เคยพอใจสักที คิดแล้วเธอเป็นเราคงหนักใจนานไปก็ไม่ดี รอกันไปรอกันมาดูท่าทีเธอยังทำเป็นรีรอก็ว่าไปจะ ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะ ดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมหลีกทางให้ไปไม่เห็นเป็นไรแค่นี้ เธอจะกลัวเธอจะอายทำหรือทำเอายังไงว่ามา คงมีใครคอยเอาใจคอยสบตาไม่ยังเป็นปัญหาใหญ่ รู้ทั้งรู้เราจริงจังยังให้รอรอเธอจนท้อใจ มันจำเป็นจนใจเย็นยิ่งห่างไกล เมื่อรอกันทำไมรีบบอกมาจะเอายังไง ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะ ดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมหลีกทางให้ไป ไม่เห็นเป็นไรแค่นี้ ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับสาวๆพี่ทุกคนนะครับผม ขอเสียงสาวๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้ข้างหน้าเต็มเลยขอบคุณครับ ช่วยกันร้องนะครับมา one two three จะเอายังไง ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะเอายังไดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมให้ทางนี้ไป ไม่เห็นเป็นไรจะ ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมให้ทางนี้ไป ไม่เห็นเป็นไรแค่นี้ ปะระดา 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 นะขอบคุณมากเลยขอให้สวยให้รวยนะครับผมขอบคุณจริงฮะก็เมื่อกี้ที่จบไปนะครับก็ชื่อเพลงว่าจะเอายังไงนะครับผมเชื่อว่าสาวๆที่นี่รู้จักกันดี นะครับฟังมาไม่รู้กี่สิบรอบแล้วนะครับผม กี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ 1 2 3 โซนะครับผมขอแนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมชื่อตี๋นะครับผมตี๋วิวิทย์นะครับผมจาก AF4 นะครับผม ถึงแม้ว่า AF4 จะผ่านมานานแล้วเนี่ย แต่ว่าความเหนียวเนี่ย ไม่ความเหนียวแน่นไงครับ ยังคงมีแฟนคลับที่น่ารักยังคงติดตามพวกเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณมากจริงครับผม แล้วก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่กินข้าวอยู่นะครับหรือกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็ตามนะครับผมก็อยากจะให้กินอย่างอร่อยนะครับแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับอยากจะบอกว่าทุกจานเนี่ยที่ทุกท่านกินกันนะครับเนี่ยมันจะมีส่วนของบุญอยู่ด้วยผลบุญอยู่ด้วยนะเพราะว่า เรามาซื้อของที่นี่ก็คือส่วนหนึ่งเขาเอาเงินไปบริจาคนะครับช่วยน้ำท่วมครับผมโหหน้าตาอิ่มบุญทุกคนเลยนะนอกจากอิ่มบุญแล้วก็ยังอิ่มด้วยนะครับผมก็ยังมีอีกเพลงหนึ่ง ก่อนที่จะมา พบกับ ศิลปินสุดหล่อ AF รุ่นเดียวกันนะฮะ ผมขอร้องอีกสักเพลงแล้วกันเป็นซิงเกิลใหม่ครับผม นะครับก็สำหรับคนที่ อยากจะเลิกเจ้าชู้นะครับผมชื่อเพลงจะเลิกเจ้าชู้ครับ ใครไม่มีส้อมไม่มีช้อนก็ ตบมือได้ครับ ในโลกนี้มีความงดงามอยู่รายล้อมเราให้ได้เห็นกัน ที่ผ่านมา ก็เป็นเหมือนคนอื่นก็แค่ชื่นชมด้วยสายตา จนวันที่ฉันได้เจอกับเธอ สรุปในหัวใจได้ว่าเธอคือที่สุดทำให้ ใจฉันมันเปลี่ยนให้ฉันพูดคำนี้ออกมา จะมีแต่รักรักเธอ ไม่มีทางหายใจเพื่อใครอื่น จะเลิกเจ้า จะไม่เอียงสายตาไปที่ไหน อยากให้เธอเชื่อคนอย่างฉัน ว่าก็รักจริงจังเต็มทั้งใจ หากจะแกล้งเอียงตัวไม่ไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย ความรักไม่รู้ด้วยใครอยากรู้ก็ต้องลองต้องได้สัมผัส ที่ผ่านมา มากมายหลายๆคนแค่เพียงเข้ามาแล้วผ่านไป จนวันที่ฉันได้เจอกับเธอ สรุปในหัวใจได้ว่าเธอคือที่สุด ทำให้ใจฉันหยุดให้ฉันพูดคำนี้ออกมา จะมีแต่รักรักเธอ ไม่มีทางหายใจเพื่อใครอื่น จะเลิกเจ้าชู้ จะไม่เอียงสายตาไปที่ไหน อยากให้เธอเชื่อคนอย่างฉัน ว่าก็รักจริงจังเต็มทั้งใจ หากจะแกล้งเอียงตัวมาไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย เอาขอเสียงคนโสดหน่อยครับผม มาจะมีแต่รักรักเธอ ไม่มีทางหายใจเพื่อใครอื่นจะเลิกเจ้าชู้ จะไม่เอียงสายตาไปที่ไหน อยากให้เธอเชื่อคนอย่างฉัน ว่าก็รักจริงจังเต็มทั้งใจ หากจะแกล้งเอียงตัวไม่ไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย หากจะแกล้งเอียงตัวไม่ไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย โอ้ ขอบคุณคนโสดทุกคนนะครับผม ก็จะเลิกเจ้าชู้แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ไปด้วยแล้วกันนะครับ มี MV แล้วนะครับผมเคยดูกันยังครับเคยดูกันยังครับ เละเป็นโจ๊กเลยครับผม มันมากเลยนะฮะอยากจะให้ไปดูกันนะครับผมปกติแล้วจริงๆแล้ว ขอบคุณคนโสดทุกคนนะครับผม ก็จะเลิกเจ้าชู้แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ไปด้วยแล้วกันนะครับ มี MV แล้วนะครับผมเคยดูกันยังครับเคยดูกันยังครับ เละเป็นโจ๊กเลยครับผม มันมากเลยนะฮะอยากจะให้ไปดูกันนะครับผมปกติแล้วจริงๆแล้ว